แล้ว
ทั้งเซตนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ 28,900 บาทพร้อมติดตั้งครับ
28,900แต่ถ้าเกิดซื้อแยกปกติราคาที่ 39,900 นะ เราจะแถมชุดสายลำโพง Audison นะครับ
ครับผม
มูลค่าประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาท บอกเลยว่า ไม่แพงเลยแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ผมโอมาวินนะครับ
ผมจิ้งหนงมาวินครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจัดเซตโปรโมชั่น Hi-End นะครับที่จัดเป็นแพ็คนะครับมาให้ลูกค้าหลายท่านที่กำลัง มี plan ในการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับแล้วต้องการชุดที่เหมาะสมกับรถ แล้วก็เสียงเพราะระดับ Hi-End เนี่ยแนะนำนะครับชุดนี้บอกเลยว่า ไม่แพงเลยแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ วันนี้ชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างเหมาะกับรถอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ชุดนี้ได้อะไรมาครับคุณนง
ครับผมก็ชุดอัปเกรดเครื่องเสียงนี้นะครับก็จะมี ลำโพงนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับแล้วก็ bass box แล้วก็มีตัวนี้นะครับก็จะเป็น processor นะครับ Rode DSP นะครับผม มาที่ฝั่งขวาสุดผมนะครับก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับขนาด 6.5 นิ้วนะครับแล้วก็มี crossover แยกความถี่เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับตัวนี้จะเป็น tweeter นะครับเป็น วัสดุที่มีความแข็งแกร่งและแข็งแรงมากเลยนะครับตัวนี้ฮะ
วัสดุสวยมากเลยเกรดพรีเมียมนะครับ
สวยมากครับ
เป็นลักษณะ pink gold เลยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ครับ
แล้วก็ในส่วนคู่หลังนั้นนะครับก็จะเป็นลำโพงแกนร่วมครับของยี่ห้อ Mercury คู่หน้าก็ Mercury คู่หลังก็เป็น Mercury เช่นกันนะครับแต่ว่าคู่หลังนี้จะเป็นวัสดุ เป็นประเภทแกนร่วมครับผม แล้วก็ ถัดมานี้นะครับก็จะเป็น bass box Subwoofer ครับยี่ห้อ
เอาวูฟเฟอร์
Blaupunkt ฮะ เป็นของแบรนด์เยอรมันเลยนะครับก็ Blaupunkt ก็จะมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะครับที่จะมีในชุดโปรนี้1ก็คือจะเป็นรุ่น 180A ครับแล้วก็ข้างบนนี้จะเป็น140นะครับ
ให้เลือกเอานะครับว่ารถเราเนี่ยเหมาะกับรุ่นไหนนะครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า
ทำไมต้องให้เลือกเอาอะ
รถแต่ละรุ่นครับจะมีโครงสร้างและสรีระพื้นที่ที่แตกต่างกันครับอย่างเช่นตำแหน่งที่ติดตั้ง bass box เนี่ยก็จะเป็นใต้เบาะคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่ารถบางรุ่นจะมีข้อจำกัดตรงนี้ก็คือเบาะคนนั่งฝั่งซ้ายนั้นจะมีกลไกไฟฟ้าค่อนข้างเยอะครับก็จะต้องเลือก ซับวูเฟอร์ที่มีขนาดครับที่เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นครับผม
เหมาะสมกับรถเรา พูดง่ายๆคือว่ารถแต่ละคันนะพื้นที่ในการติดตั้งจะไม่ค่อยไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางคันก็สามารถติดตั้งได้
ครับ
บางคันก็ติดตั้งไม่ได้ ถ้าคันไหนที่มีพื้นที่ที่สามารถติดตั้งซับวูเฟอร์ขนาดนี้ได้นะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดคันไหนที่ติดไม่ได้ก็ต้องมาเล่นเป็นตอนนี้ แต่ว่าเราเซ็ตไว้ในราคาเท่ากันครับ สีมีทั้งคู่เลย อยู่ที่ว่ามันเหมาะกับรถรุ่นไหนมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้เป็นลำโพงแยกชิ้นเนาะ
แยกชิ้นครับ
นิดนึงผมเสริมให้นิดนึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Mercury รุ่นนี้บอกได้เลยว่า วัสดุที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่า ลำโพงทั่วไปในท้องตลาดในราคาเทียบเท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็คุณภาพงานแนว luxury พิงโกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องมาให้แข็งแรงเพื่อที่จะทำให้เสียงเนี่ยออกมาได้เสถียรนะครับทำย่านความถี่ต่ำออกมาได้ดีที่สุดเลย tweeter นี่ใหญ่ด้วยนะขนาดเท่ากี่มิลแล้วเนี่ย
ครับ ประมาณ33มิลครับ
ตัวนี้ขนาด 33 มิลนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
ครับผม
ดูจากโหงวเฮ้งแล้วเนี่ยลงความถี่ต่ำของในความถี่สูงได้ดีมากๆด้วย ตัวนี้ แข็งแรงมากเลยนะครับ อันนี้เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแกนร่วมเนาะ
ครับ ครับ
แกนร่วมนะครับทั้งเซตนี้นะครับ
แล้ว
ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ 28,900 บาทพร้อมติดตั้งครับ
28,900แต่ถ้าเกิดซื้อแยกปกติราคาที่ 39,900นะชุดนี้ แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครที่ดูจากคลิปนี้นะครับ เราแถมอะไรให้ พิเศษเลย
เป็นชุดสายครับ ชุดสายลำโพงของออดิสันฮะ
เราจะแถมชุดสายลำโพง Audison นะครับ
ครับผม
มูลค่าประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาทอยู่ที่ รถนะครับ ว่าจะใช้เยอะใช้น้อยมากแค่ไหน
ครับ
แล้วก็สายสัญญาณก็จะให้เป็นสายถักนะครับ เป็นแบบนี้เลย สายถักก็คือจะเป็นสายทองแดงแท้ๆนะครับเส้นนี้ 3,500นะ ทั้งเซ็ตเนี่ยเฉพาะสายลำโพงเกือบหมื่นแล้วชุดสายเนี่ย อันนี้คือแถมให้ฟรีตอนนั้นไม่พอนะครับ แถมมาอีก แถม
ก็จะมี
แผ่น damp นะครับของ
แผ่นแบมครับ
Mercury นะครับให้
ยี่ห้อเมอร์คิวรี่
2 แผ่นเลย ตัวนี้แผ่น 1,800 บาทนะครับ เอาแถมให้ฟรีนะครับ 2 แผ่นนะครับ ใครอยาก damp เพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะแนะนำตัวนี้เพิ่มเติมคือ อะไรเอ่ย DSP นะครับ
DSP ครับผม
DSP ตัวเนี้ยชุดนี้เนี่ยเราจัดเซตขึ้นมานะครับ ครบทุกอย่างเนี่ยเรามี DSP ด้วย ซึ่ง DSP ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ สามารถจำลองเวทีเสียงครับออกมาให้ดูสมจริงมาก ๆ ด้วย เป็น DSP ของ Nakamichi นะครับ รุ่น 4085 ตัวนี้ 8 Channel นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับย่านความถี่ได้ถึง31 band สามารถตั้งค่าความถี่ต่างๆ ได้ครบทุกย่านความถี่นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าตัวนี้ตัวเดียวสามารถ control เสียงได้ครบเลยทั้งคันเลยนะครับทำให้รถเราเนี่ย เวลาเราฟังเพลงเราจะมีความรู้สึกว่ามีความเป็น high-end มากๆ แล้วก็การถ่ายทอดเสียงเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยมีธรรมชาติ มากๆเลยนะครับพูดง่ายๆคือเราจะได้ฟังเพลง ในแง่มุมของความเป็น high-end อะตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเล่นได้แล้วก็ memory ทั้งหมด6 memory นะครับตัวเนี้ย แล้วก็แถมอะไรอีก
แถมจอฮะแถมจอฮะ
เราแถมตัวนี้ด้วยคือ หน้าจอนะครับปกติตัว
หน้าจอครับ
display เนี่ยเราไม่แถมนะ แต่นี้เราแถมให้ display เนี่ยจะเป็นตัวแสดงผลนะครับ เวลาเราใช้งาน DSP เนี่ยเราไม่ต้องเข้ามือถือก็ได้ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วย นิดนึงครับนิดนึงตัวนี้สามารถเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยนะครับ DSP ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อมือถือ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของ Nakamichi นะครับ ปรับแต่งเสียงทุกอย่างผ่านทางมือถือได้หมดเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่น Bluetooth Audio ได้ด้วย จะมีตัว Bluetooth Audio ให้นะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้ครบจบทุกอย่างเพียงแค่เรามีตัวนี้ตัวเดียวก็เล่นได้หมดเลย เราสามารถใช้กับ front เดิมได้ไหม
ได้ครับผม
ตัวนี้ใช้กับ front เดิมได้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
เหมาะกับรถอะไรบ้าง
เหมาะกับรถ ทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กนะครับรถกระบะ SUV MPV นะครับสามารถติดตั้งได้หมดเลยเกือบ 80% เลยนะครับที่สามารถติดตั้งได้สำหรับชุดโปรชุดนี้ครับ
ชุดนี้เรียกได้ว่าติดตั้งได้ครบเลยนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ MPV SUV โดยทั่วไป
ได้หมดครับ
80% ก็ติดตั้งได้หมดเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับในชุดนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามมา
ได้ครับ สามารถติดตั้งได้ครับ
inbox ในเพจ MarvinMax นะครับหรือ Line แอดของเราที่ให้ไว้หลังคลิปนี้นะครับท้ายคลิปนี้เราก็จะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ติดต่อนะครับ ถ้าสงสัยก็ สอบถามมันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้เข้ามาสอบถามหรือ
ใช่ครับ
เข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ แล้วค่อยเข้ามาดูที่ร้านจริงๆได้นะครับเซตนี้ถือว่าคุ้มมากๆเฉพาะชุดสายเนี่ยกับของแถมก็10,000 กว่าบาทนะแต่เซตนี้เราขายเพียงแค่ 28,900 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้เซตแบรนด์นะครับคือสินค้าแบรนด์
900 บาท ครับผม
ได้เซตสินค้าแบรนด์ทั้งเซตแบบนี้ถือว่าบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ไม่ต้องไปเล่นสินค้าจีนหรือสินค้าที่ no name ในราคาที่อยู่ในราคาแบบ 2-3 หมื่นนะครับ แต่ตัวนี้จบเลยได้ความเป็น high-end แล้วก็เล่นแล้วจบสามารถที่จะขยายชุด เพิ่มเติมในอนาคตโดยที่เราไม่เจ็บตัวได้เพราะว่า setting ต่างมันรองรับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถเพิ่มในอนาคตได้ด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้ที่ MarvinMax Audio นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆท้ายคลิปนี้นะครับ
ครับ
เราสองคนก็ ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio ขอนแก่น